เปลี่ยนรหัสนิดนึงนะฮะ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์แปด ครับ เอ ศูนย์แปด นะครับ สวยไหมฮะ นี่แหละครับ นี่ออกเป็นสุโขทัยพิษณุโลกนะครับ พระยุคต้น นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ สวยสุดๆนะครับ ก็เรียกว่าสวยสุดๆจริงๆ เนื้อละเอียดเนียนแน่นมากนะครับ โอ้ยนะครับ ดูซอกแขนนะครับ แกะได้สวยมากๆเลยนะครับ หลวงศิษย์นี่ก็ถือว่าแกะพิมพ์พระสมเด็จได้เก่งมากครับ ยุคต้นนะครับ หลวงวิจารณ์ท่านก็จะเห็นต้นแบบ ของท่านหลวงศิษย์หลวงวิจิตรนะครับ ก็นำมาแกะ นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท่านให้สวยขึ้นนะครับ โดยมี ถ้าเป็นของท่านหลวงวิจารณ์จะมีกรอบบังคับแม่พิมพ์ นี้เลยนะครับ เป็นพระ สมเด็จวัดระฆังยุคต้นที่สวยจริงๆนะครับ พุทธคุณด้านหลัง ชมกันเพลินๆนะครับ สบายๆนะครับ สวยงามนะฮะ โอ้โห ภาพนี้สวยจริงๆนะครับ ไปดูองค์ถัดไปครับ องค์ถัดไป องค์ถัดไปเป็นองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้า โอ้โห เห็นเลยนะฮะ กันหนึ่งข้างชัดเจนนะครับ พระแก้วขาว องค์นี้รหัส เอ ศูนย์เก้า นะครับ เอ ศูนย์เก้า องค์นี้ก็สวยนะฮะ เห็นพระกันด้านซ้ายชัดเจนนะครับ ทุกองค์นี่แบบแกร่งสวยงามนะครับ สำหรับ คลิปผมอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับให้ท่านสมาชิกได้พิจารณากัน อาจจะไม่ได้นำพระออกมาเยอะมากนะครับในการ ไลฟ์นะครับ ก็หลักๆให้ชมแบบสบายๆนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับ นะฮะโอ้โหเนื้อความแน่นนะครับ ผิวนะครับเหมือนขนมเข่งเลยนะฮะโอ้โหละเอียดเนียนแน่นนะครับ เขาเรียกว่าหนึบแก่งผงพุทธคุณนะฮะแน่นทุกอนูนะครับ สวยงามมากๆเลย สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับอยากที่จะบูชาไว้ครอบครองเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านเองและครอบครัวนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยหรือเสิร์ชหาครับคำว่า แอท ชีแลนด์ เข้ามา ก็เปิดโอกาสให้นะครับคนไทยทุกคนได้ครอบครองนะครับทั้งที่ เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ สวยงามครับเนื้อสุดๆจริงๆนะครับไปดูองค์ถัดไปครับ องค์ที่สิบนะฮะองค์ที่สิบ เปลี่ยนรหัสนิดนึงนะครับ องค์นี้รหัส เอ หนึ่งศูนย์ นะครับ เอ หนึ่งศูนย์ ด้านหน้าและด้านหลังครับ อืมสวยไหมครับ สวยงามมาก ด้านข้าง โอ้ยเนื้อนี่ละเอียดเนียน แน่นมากนะครับ เห็นซุ้มนี่ม้วนเข้าไปเลยนะครับ พระพักสวยงามมากนะครับเห็นลำคอเห็นพระกันนะครับ สุโขทัยหลวงสิทธิ์นะครับพระยุคต้น เนื้อหนึบแกร่ง สวยงามนะครับ <coughs> โอ้โหนะฮะด้านหลังนี่เห็นร่องรอยการหดเหี่ยวยุบผงพุทธคุณชัดเจนเลยนะครับ ดินสอเหลืองนะครับ เห็นความหนาแน่น ชัดเจนมากๆเลย องค์นี้สวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู องค์ถัดไปนะฮะเนื้อออกขาว สวยหน่อยนะครับ ก็เป็น รุ่นนี้เลยนะครับ เนื้อขาวสวยนะฮะองค์นี้เป็น เอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ หนึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นสุโขทัยออกไปทางพิษณุโลกนะครับยุคต้นหลวงสิทธิ์นะครับ อันนี้สวย เนื้อแห้งนะครับ คลาสสิกเก่ามากนะครับ นี่เลยนะครับ พระที่ มีเนื้อหาความเก่าที่สวยจริงๆ เห็นไหมฮะโอ้โหสุดๆนะครับ เนี่ยครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ เห็นพื้นผิวเห็นไหมครับเขาเป็นหินไปแล้วนะฮะความหนาแน่นนี่คือเรียกได้ว่าทุกอนูเลยนะฮะเห็นพระกันข้างหนึ่งชัดเจนนะครับ สวยงามมากๆนะฮะองค์นี้ เนื้อกายภาพเป็นหินนะครับ ด้านหลังไหมครับ สวยงาม เห็นร่องรอยการหดยุบนะครับ เดี๋ยวลองซูมองค์นี้ชัดๆเข้าไปใกล้ๆนะฮะว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวลอง ให้ชมนะฮะ สวยไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ โอ้โหเนื้อหานะครับ เนียนแน่นๆเลยนะฮะเนื้อ ด้านหลังนี่สวยมากสวยและเก่า ลองดูครับ เนื้อหาความเก่านี่เก่าสุดๆนะฮะลองดูตรงนี้ครับ โอ้โหภาพนี้นะครับบ่งบอกให้เห็นถึงอายุพระเลยนะฮะ นี่คือพระยุคต้นจริงๆ เป็นหินไปแล้วนะครับนี่มวลสารชัดเจนนะฮะดินเจ็ดโปก โอ้สวยงามมากนะครับ อ่าไปดูองค์ถัดไปกันนะครับองค์ถัดไปนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้คัดสวยๆมาให้ท่านสมาชิกนะครับ ได้ครอบครองกันนะครับ เป็นองค์นี้แล้วกันนะครับ เนื้อเดียวกันก่อน องค์นี้รหัส เอ หนึ่งสอง นะครับ สุโขทัยพิษณุโลกนะครับ สุโขทัยหลวงสิทธิ์ สวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อแน่นนะครับ ละเอียดเนียนแน่นขาวสวยนะครับ วันนี้คัดพระสวยๆออกมาแบ่งปันให้ท่านสมาชิกนะครับ ได้ครอบครองกัน เห็นผงพุทธคุณสีเหลืองชัดเจนนะครับ พระพักตร์กลมนะฮะ เห็นพระกันหนึ่งข้าง เห็นลำคอ เนื้อละเอียดเนียนแน่นมาก ขาวสวยจริงๆ เขาเรียกว่าสวยแบบมีมิตินะครับ โอ้โห นะครับ ก็ฝากถึงท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้พระโรงงานนะครับ ออกมาเยอะมากนะครับ เขาสั่งตามออเดอร์นะครับ สามารถที่จะผลิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่นะครับ ยังไม่มีทักษะหรือนะครับ ประสบการณ์มากนะครับ องค์ละพันผมก็ว่าแพงนะ สำหรับพระที่ไม่แท้นะครับ องค์ละห้าร้อยก็ยังแพงครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเก็บทั้งทีนะครับ ท่านเก็บพระที่มี ประวัตินะครับ มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับ แบบนี้สบายใจครับ บูชาทั้งทีต้องเป็นมรดกให้กับครอบครัวได้นะครับ ไปดูองค์ถัดไปครับ องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ที่สิบสาม เปลี่ยนรหัสนิดนึงนะครับ องค์นี้เป็น เอ หนึ่งสาม ด้านหน้าและด้านหลังครับ สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าวันนี้คัดแบบ ท็อปๆมาให้ท่านสมาชิกนะครับ ได้มีโอกาสได้ครอบครองกันจริงๆนะครับ มูลค่าพระชุดนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ สามล้านบาท ฟังไม่ผิดครับ เพราะว่า หนึ่ง เก่า สอง พิมพ์ทรงสวย นะครับ โอ้โหสวยไหมฮะ สวยงามมากๆนะครับ เนื้อหาความเก่าละเอียดเนียนแน่นนะครับ เห็นพระกันหนึ่งข้างชัดเจนมากนะฮะองค์นี้สวยจริงนะครับสมบูรณ์มากนะครับ วงแขนอกนี่สังเกตที่อกนะฮะจะนูนเด่นเป็นสง่านะครับถ้าเป็นของท่านหลวงสิทธิ์นะครับ หัวเข่าชัดเจนนะครับชายจีวรนะครับเห็นการแกะโหตรงนี้จะมีความสูงชันนะครับสวยงามมากนะครับ ฐานแต่ละชั้นนี่แบบหนักแน่นมั่นคงมากนะครับ สวยจริงๆ โอ้โหงามมากนะครับ เนื้อ นะครับละเอียดเนียนแน่นเลยนะครับ ด้านหลัง โอ้โหภาพนี้นี่สุดๆนะครับ ขอบด้านข้าง เรียกได้ว่าทุกอนูนะครับเป็นหินอ่อนครับ องค์นี้ด้านข้างนี่สวยจริงนะฮะข้างนี้สวยไหมฮะโอ้โหสวยนะครับเป็นลักษณะรอยหนอนด้นครับ สวยงามมาก นี่แหละครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จ วัดระฆังครับ ครับ ใครที่ปรามาสพระของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ท่านกำลัง ผิดมหันต์มากๆเลยนะครับ คุณจะขายพระก็ขายไปนะครับ เอาความจริงมาคุยกันเอาของจริงมาคุยกันดีกว่า สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะย้อนเวลาไปประมาณปีหกสามนะครับทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับถูกใส่ร้ายนะครับ ถูกกล่าวร้ายนะครับด้วยกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์นะครับ ตั้งหุ่นขึ้นมาหนึ่งคนนะฮะทำมาขอบูชาพระเข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วก็ไม่พอใจแทนที่จะนำพระมาคืนนะครับกลับไปคืนที่กองปราบนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับมีผู้เสียหายนะครับหนึ่งท่านนะครับที่นำพระไปคืนนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะ ทำกันได้แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคนกลุ่มนี้นะครับคิดได้ว่าชีวิตบั้นปลายคง น่าจะนะครับ เจอสิ่งที่ นะครับ เอาเป็นว่าเราไม่พูดแล้วกันนะครับกรรมใครกรรมมันนะครับ คิดดีได้ดี นะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับก็ ท่านต้องไปกราบขอขมาสมเด็จพระจารย์โตเท่านั้นนะครับเพราะกรรมมันหนัก ไปดูองค์ถัดไปนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุหลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็น เอ่อ การเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ